มาในช่วงของสนทนาพิรับขับข้าวของเราแน่นอนว่านอกเหนือจากสวยว่าใครหืนก็คือเรา
ใช่ไหม
นี่เห็นไหมไซส์มาแล้วนะ
มันแหละนะคะ นี
เอ่อ
เป็นแบรนด์มีดีนาทับ
ใช่ นี่คือไมเขาเลือกมาแล้วว่าเราใส่ได้ป๊อกแน่นอน
มัน ต้องบอกว่าจบรายการไปปุ๊บนี่คือสื่อปั๊บเลยนะคะ คุณผู้ชมเลยกำลังเลอยู่สั่งหลวงสั่งทีหลังแล้วนะเพราะอันนี้เราจองแล้ว
โอ้โหว่าใช้แล้วรู้ร้าแน่นอน แล้วก็เชื่อแน่ว่าใครที่จะได้ผลิตภัณฑ์จากมีดีนาทับไปก็จะรู้ร้าอย่างเราอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ มันแล้วค่ะ
มีดีนาทับวันนี้กับการสร้างมูลค่าผ้ามัดยอม แล้วก็ผ้าบาติกในพื้นที่รวมถึงการเพ้นในพื้นที่ของแดนใต้เขามีจุดเริ่มต้นพันธุ์พืชตอนนี้มีลายผ้าพันธุ์พืชแล้วก็ช่วยสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่พันธุ์พืชบ้างวันนี้
อืม ใช่ค่ะ
จะได้รวมพูดคุยกับสองท่านค่ะท่านแรกท่านณัฐพัฒน์ยีดำประธานกลุ่มมีดีนาทับหรือว่าบังดลนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งท่านค่ะพี่จันทิมาสุขเมตตาเลขากลุ่มมีดีนาทับหรือว่าพี่จันนั่นเองตอนนี้นางอยู่กับเราในรายการแล้วด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดี
ครับครับ
สวัสดี
ค่
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับส
ค่
ะ
วัสดีครับสวัสดีครับ
ะ ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะเพราะเราตื่นเต้นว่าค่ะ
นี่ นี่วันนี้นอกเหนือจากมากันสองท่านแล้วนะคะ ก็ยังผ้าผลิตภัณฑ์ที่มาจากผ้ามัดย้อมผ้าบาติก
ใช่
แล้วก็ผ่านการเพ้นท์
มัน
ของ กลุ่มมีดีนาทับมาด้วย
แล้วก็ลายนี่คือถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยแต่ว่าก่อนอื่นค่ะเราก็เลยอยากจะรู้ที่มาที่ไปก่อนว่าจุดเริ่มต้นของกลุ่มเนี่ยค่ะเป็นพันธุ์ผือบางคะบางโดนให้บางโดนได้เล่าก่อนว่ามีพันธุ์ผือมั่ง
อืม
ครับเริ่มต้นก็ จากคนสองคนนี่แหละครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็ ทั้งสองคนก็พื้นฐานก็มาจากการที่ว่าเรียนศิลปะ
อ
ครับมันด้านนี้
อืมื
ม
อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ ได้ จากที่ว่าตอนแรกก็อยู่ที่สามจังหวัดชายแดนนะครับ เพราะว่าบ้านเดิมมันอยู่จังหวัด songkhla แต่ไปทำมาหากินอยู่นู่นครับ
ค่ะ อืม
ก็ไปเจอกันที่นู่นครับ
ค่ะ
ไปเจอกันแบบไหนคะ
<laughs> ไปเจอ <laughs> ไปเจอกันที่นู่นครับไปเจอกันที่
<laughs> อา
สุไหงโกลกนะครับเพราะว่าตอนนั้น
อืม
ครูจันทร์ก็ได้สอนอยู่ที่ นราธิวาสครับ
ค่ะ
ที่อำเภอแวงนะครับ
อืม
ผมก็เล่นดนตรีอยู่ที่ในอำเภอสุไหงโกลก
อ๋อ
ครับไปฟังเพลง
อ๋อไปฟังเพลงก็เลยปิ๊งกัน
<laughs> ครับ
ฝั่งหนึ่งคุณครูฝั่งหนึ่งเป็นนักดนตร
ครั
ี
ใช
บ
อา
่
แต่มันก็อยู่ในสายนี้แหละครับแต่ศิลปะนี่คือมันอยู่ในตัวติดตัวอยู่ตลอดเวลาครับเจอกันทีนี้เราก็
ค่ะ อืม
คิดว่าทำเพิ่นผือที่เราจะได้มาทำงานศิลปะนี้เป็นรูปเป็นร่าง
ค่ะ
อืม
ครับให้มันทันทีก็เลยคิดว่าเราจะต้องกลับมาอยู่ที่ songkhla ที่บ้านเดิมบ้านเกิดเนี่ยเผื่อทำอะไรให้กับ บ้านเกิดมั่งนะครับ
อืม
อืม
อันนั้นนะ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เรามาทำผ้าบาติก
ใช่เราก็มา ก่อตั้งกันเหลือมจากที่ว่ามัดโยมเล็กๆน้อยๆไปขายตำหนัดตำลาดอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ง่ายๆ
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็ เราได้ไปจด ทะเบียนโอท็อปที่อำเภอครับก็เลย
ค่ะ
อืม
เป็นทางการทีนี้มันเริ่มเป็นทางการทักทีเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
มีทางหน่วยงานของราชการอะไรเข้า มาส่งเสริมมาดูแลมาแนะนำ เราก็โอเค เริ่มทำ แล้วก็ที่มาจริงๆจังๆก็ จากที่ว่าได้รับ พระราชทานลายโคเนี่ยของฝ่ายหญิงสิริวัฒน์เนี่ยครับ
อืม
ค่ะ
ครับหลังจากนั้นตอนนี้ก็ ทำมาเรื่อยตอนนี้ก็ได้รับมา สี่ไร่นะสี่ไร่แล้ว
โอ
อืมซี่ลายที่ว่านี้มีลายอะไรบ้างคะ
ครับ
มีลายคอ
ลาย
เริ่มต้นด้วยลาย
เป็นไร่
คอ
คอ
ลายคอเหมือนอย่าง
ครับก็ไร่
อาที่บางโดนไซส์อยู่ก็มีแบบลายคอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ในกรอบเหล็ก
อยู่ด้วย แล้วก็ที่
ในกรอบ
อ๋อในกรอบ
ค่ะโฟกัส
กรอบรูปค่ะ
เหล็ก
ที่กรอบเหล็กเลยค่ะ
ข้างๆ
ครับ
ก็จะเป็นลายคอ
ลายเล็กเลย ครับ
เดี๋ยวให้ช่างภาพของเราโฟกัสไปนะคะ
จ้ะ
เออนี่ก็คือเป็นลายพระราชทานที่เป็นลักษณะของการเพ้นท์นะคะเป็นเพ้
ใช่ครับ
เป็น
นท์เป็นลายขอ
ค่ะ
ครับ
อื
เป็นงานบาติก
อืม
งาน
ม
โอ้สวยมากเลยมันละเอียดมากเลยนะลาย
บาติก
ใช่ค่ะอันนี้เราทำเองด้วยไหมคะ
นี้
ทำเองทำรับเอง
คือเอามาใส่กรอบเลย
ค่ะเอามาใส่กรอบนี้ได้รับพระราชทานจากฝ่ายหญิงสิริวัลค่ะ
โอ
อื้ม
นี่มันเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มด้วยนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวก่อนที่จะไปลงรายละเอียดลึกๆว่ามีลายอะไรบ้างมีรูปแบบไหนบ้างเดี๋ยวถามบางอีกนิดนึงว่าใส่เราถึงชายชื่อว่ามีดีนาทับคะเพราะอะไรมันสื่อถึงความเป็นพื้นที่เราเป็นผือคะ
ครับ ครับ ก็คือจริงๆเลยอยากให้ ความตั้งใจเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
ตั้งใจเลยที่จริงแล้วจะใช้ชื่อ จันทิมาก็ได้
อัน
อ
ใช่ไหมกลุ่มเจ
นั้นแน่
า
อกลุ่มครับอะไรก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
แต่ บ้านเกิดเมืองนอนก็คือตำบลนาทับที่นี่คืออยากจะให้
ค่ะ
คน ทั่วไปคนข้างนอกจังหวัดอื่นๆหรือว่าปากอื่นๆเนี่ยได้รู้จักทำพื้นที่ให้คนได้รู้จัก
อืม
นาทับ
ค่ะ
อันนี้ก็เลยตั้งชื่อมีดีนาทับ
อื
อื
ขึ้นมาครับ
ม
มอีกในนึงคือมีของดีนะ
เนี่ย ใช่
ใช
ที่หน้าทับ่นั้น
ใช่ครับนี่ก็ดี
แต่วันนี้มีของดีจริงๆเลยนะคะ
ใช
เราจะเห็นได้เฉพาะเวลาออกงาน
่
OTOP เท่านั้นที่เรารู้
ถูกถึงเวลาเราทำงานเนี่ยเราทำกันแบบไหนคะในลักษณะของเป็นกลุ่มหรือว่ามีสมาชิกในกลุ่มพันผือบางคะ
อืม
ก็อย่างที่บอกเลยครับเด็กเดิมก็คือสองคนเนี่ยครับคน
อา
ค่ะ
สองคน
ตอนนี้ขยายไปยังกี่คนเหรอคะ
ครับแล้วก็พ่อ โตมาก็มีลูกชาย
อืม
ได้เข้ามาช่วยนะครับเข้ามาช่วยก็ลูกชายก็เรียนศิลปะเหมือนกันนะครับศิลปะ
อา
ก็จบเพิ่งจบ รับปริญญาพรุ่งนี้ครับ
อา
แล้วก็ ทำกัน3คนที่นี่
ค่ะ
ปึ๊บพอมา ภายใน2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเริ่มก็มีเยาวชนก็คือเด็กก็คือลูกศิษย์ของครูจันนี่แหละ
ค่ะ อ๋
อืม
ลูกศิษย์ที่ครูจันสอนอยู่ที่โรงเรียนของ
อ
ค่ะ
ครับโรงเรียนบ้านตะลิ่งชันครับที่อำเภอจะนะ
ค่ะ
ก็มี ลูกศิษย์ของครูจันเยาวชนที่ว่าจบม.3แล้วที่ไม่ได้ไปโตตามระบบ
ค่ะ
คือไม่ได้ไปโตอ่ะ
อาก็
ค่ะ
ก็
คือจบแค่ม3ก็คือหยุดเลย
ใช่ใช่ก็เลย
ใช่ใช่
นำมาทำต่อที่กลุ่ม
อ
อืมก็คือดึงเขามาแล้วนั้นอย่า
ื ม
ใช่ใช่ใช่
ให้เขาว่างงาน
คือสร้างอาชีพ
ใช่แล้วก็
อา
ให้น้องด้วย
เขาก็ได้มีรายได้ไปช่วยเหลือ
ใช่
ครอบครัวเขา
ครอบครัวใช่
โอ้ดีจังคือทำให้น้อง
ครับตอนนี้
อืม
มีได้อาชีพ
ก็มี อยู่ประมาณ ทำกันอยู่ประมาณ8-9คนครับ
อื
อ่า นั่นแหละเขาได้เขาก็
ม
คือปล่อยให้เขาไปเรื่อยเนี่ยคือไปควบคุมดูแลคือจะไม่ค่อยได้ทำเองกันแหละ
อื
ค่ะ
ครับก็คือไปบอกไอ้
ม มันเป็นการสอนอาชีพเข้าไปในตัวเขาได้มีอาชีพได้มีรายได้ไป
แนวทางเลยใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช
ใช่มีราย่ได้ครับ
เลี้ยงครอบครัวด้วยนะ
พอถ้าว่าปล่อยทิ้งกลุ่มนี้ไปก็คือแบบบางคนเนี่ยคือเอ้ยอาจจะไปมัวซุ่มอยู่กับ
เป็นภาระ
ใช่ใช่
เรื่องอื่น
เป็น
ครับ
ไม่ดีไปแล้ว
ภาระของสังคมไปเลย
นั่นแหละ
เออ
ใช่แต่พอเป็นแบบนี้ก็คือถือว่าได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของเขาให้มีงานทำมีรายได้เอาไปเลี้ยงครอบครัวเขาได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ๆครับเขาก็คือเขาก็สามารถสมมุติว่าเขาจะออกใบเขาก็มีวิชาความรู้ที่จะไปทำ
ใช่ค่ะ วิชาชีพ
ค่ะ
อ่า ของตัวเองได้
อื
อื
ครับ
มเราไม่กักเราไม่กัก
มซึ่งพวก
อาใช่
ใช่แล้ว
ไม่กัก
ไม่กักไม่กัก
พวกวัตถุดิบทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งผ้าทั้งสีหรือว่าทั้ง่ของที่เราเอามาทำเป็นผ้าแต่ละชิ้นเนี่ยเราเอามาแต่ไหนคะ
ใช
สั่งจากมันมีจากกรุงเทพบ้างจากนาราจากยะลาจากปัตตานีบ้าง
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นพวกผ้าไหมก็ สั่งจากสุรินทร์สั่งจาก
อืม
โคราชสั่งจากภาคเหนือค่ะ
อืม
นะ
ถึงมาผสมผสานกับพื้นที่เป็นเพื่อ
อืม
ใช่
แล้วมีอะไรบ้างคะที่ว่าแบบเราเอามาจากในท้องถิ่นเราเองเลย
อ๋อแน่นอนค่ะ
อย่าง
แน่นอน
ก็คือ
เช่น
แน่นอนเลยนี่คืออย่างเช่นอะไรคะ
แน่นอนเลยคือ สิ่งที่หลายคนคิดไม่ถึง
ค่ะ
เราก็ ด้วยความที่เห็นว่า ในชุมชนขนมเนี่ยมันเป็นขนมที่ไม่ค่อยมีคนทำ
ค่ะ
พอไม่มีคนทำปั๊บเอ๊ะเขาใช้ใบอะไรก็มีการสืบข้อมูลตรงนี้จาก
ค่ะ
บางดุลเนี่ยค่ะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเป็นเฉอขนมคนที่ทำจากใบคนที่ซึ่งคนสมัยก่อนเขาทำแต่เดี๋ยวเนี่ยหาคนทำได้ยาก
อ
ก็เลย
อืม
ื
เอ๊ะในเมื่อทำขนมได้มันก็น่าจะลงมาทำผ้าดู
ม
อ๋อ
อื
ค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราเอาพืชในพื้นถิ่นมา
ม
ค่ะ
สร้างมูลค่าให้เกิดขึ้น
อืม
สร้างจนกระทั่งได้รับรางวัลพระราชทาน รางวัลที่2ระดับประเทศ
ว้าวที่เห็นนี่คือมันไม้ค่ะที่อยู่บน
โอ้นี่ดิ นี่เหรอคะอันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
หน้าจอตอนนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเป็น
อันนี้คือเป็นลักษณะของสีของใบ
สี
ครับ
คนที่เหรอคะ
ธรรมชาติค่ะ
ของสีธรรมชาติ
ได้ทั้งหมด
อืม
7เฉดสี
เจ็ดเฉดสีจากใบคนที่นะคะ
ค่ะ
อ้าวถ้ามันปรือ
ก็มันจะอยู่ที่สีมันจะต่างกันอยู่ที่ตัวจับสีตัวมอเดิร์นก็จะมีพวกน้ำขี้เถ้าน้ำปูนไซน้ำโคลนอะไรพวกนี้ค่ะน้ำสารส้ม
ค่ะ
อ
อื
ื
ม
ม
ตอนนี้เราใช้ก็พื้นในพื้นที่อีกค่ะเอามาจับสีก็คือลูกยารวง
ลูกยารวง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
มันจะมีรสฟาด รสฟาดรสส้ม มันก็จะทำให้ได้อีกเฉดสีหนึ่ง
อืม
เป็น
ซึ่ง
อืม
สีอะไรอะเขาเรียกว่าสีอะไรอะคะ
ก็จะเป็นลักษณะสีเทา
สีเท
สีเทา
ค่ะ
า
ถ้าเราผสมน้ำทะเลก็จะได้สีอีกโทนหนึ่ง
อีกโทน
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่ง โอ
อยาก้ถามพี่จันสักคิดหนึ่งความภาคภูมิใจของเราเนี่ยค่ะที่เราได้รับรางวัลอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยมีความภาคภูมิใจเป็นผือบ้าง จากที่ว่าพืชที่ไม่มีใครคิดเลยว่าเอ้ยมันจะสามารถเอามาเพิ่มมูลค่าแล้วก็จนได้รับรางวัลนี้ค่ะ
อืม
ตอนนี้เอาเป็นว่าพอเห็น ใบคนที่มาอะไรก็บอกลูกค้าสั่งมาเยอะๆนะเงิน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 
<laughs> อื
<laughs> จะมีความสุขทุกครั้งที่เห็นใบคนที่ฉันจะทำเธอให้เป็นเงิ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 น
ม
อ
อ๋
พอเห็
ืม
อ
นนะเวลาไปในสายตาก็จะมองแต่ใบคนที่แล้วก็มองพืชต่างๆที่มันสามารถเอามาทำให้เกิดประโยชน์ไม่อยากให้มันเป็นแค่วัชพืชที่ขึ้นแล้วรก
ค่ะ
ค่ะคิดอยู่เสมอว่าจะต้องสร้างมูลค่า
อืม
และคิดอยู่เสมอว่า ปีนี้จะสร้างเด็กเพิ่มได้กี่คน
อ
อืมื
ม
แล้วก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำได้เห็นได้หยิบได้จับ
อืม อืม
ไม่มีอาการนอนไม่หลับด้วยเรื่องของการวิตกกังวลว่ามันจะออกมาเป็นอะไรไม่เคยวิตกกังวล
ค่ะ
เรามาลุ้นกันเรามาดูกันเรามามีความสุขกับสิ่งที่เราทำกับสิ่งที่เราให้
อื
อืม
มนี่แหละนะนอกเหนือจะทำให้ของในพื้นที่เนี่ยมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นแล้ว
ใช่
จิตวิญญาณความเป็นครูของพี่จันก็ยังสูงมากด้วยคือให้ความรู้ให้กับเด็กได้มีน้องๆเนี่ยได้มีอาชีพได้มีรายได้ที่สำคัญได้ทำให้ของในพื้นที่มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
อืม
ค่ะ
จากใบคนที่อย่างที่ครูจันบอกคือมันอาจจะเป็นวัช่พืชหรือว่าใบนู่นนี่นั่นต่างๆก็ทำให้
ใช
ค่ะ
มีมูลค่าพอผ้าเป็นชิ้นเอามาดัดแปลงเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆตอนนี้ทางกลุ่มมีอะไรบ้างคะ
เริ่มต้นของเราก็จะเป็นผ้าชินเลยค่ะเป็นผ้า
พา
ค่ะ
ชินล้านนาค่ะ
ชิน
เนี่ยครับ
ย่างดาน
ผ้า
ข้างหน้า
นา
ค่ะเป็นผ้าชิน
ชิน
หลังจากนั้น ลูกค้าหนึ่งซื้อไปทำเป็นผ้านุ่งก่อน
ค่ะ
อืม
สองเขาก็จะเอาไปตัดเป็นเสื้อเป็นกางเกงอะไรก็ตาม
อันนี้เป็นพาชินได้ไหมคะที่เอาไปตัด
ใช่ค่ะ
อ๋
แต่มันเริ่มต้นมาจาก
เริ่มต้นจากผ้าชิน
อ
ผ้าชินหมดทุกอย่าง
อ๋อ
แล้วก็ไปแปรรูป เราไปได้ไกลจนถึงหมวกจนถึงกระเป๋าจนค่ะ
กระเป๋าครับ
ค่ะ
โอ้นี่อย่างที่เห็น
เป็นหมวก
ค่ะแล้วก็
สวยมาก
อันนี้กระเป๋านะคะยังได้เห็นอยู่
เป็นรองเท้าก็มีค่ะแต่ไม่ได้
ไม่ได้เอามาเพราะถ้าว่า
ค่ะไม่ได้เอามา
คนซื้อไปแล้วไง
ใครอยากเลคือไปเล่นในเพจได้
ใช่ <laughs> ค่ะหรือตามไปที่มีดีนาทับได้เลยจริงๆเราไม่ได้อยากขายทางเฟซทางเพจ
อืม ค่ะ
หรือการออกบูธเราอยากให้กลุ่มลูกค้าที่สนใจงานประเภทนี้ไปเสพงานชายที่ช็อปเลยที่มีดีนาทับเลยเพราะเรามีสินทรัพย์ทางธรรมชาติที่สวยงามมาก
ไปเลือกเอง อืม อืม จริงไหมคะ
ทุกชิ้นทุกลายจะออกมาจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา
อ๋อ
ตั้งแต่ ใบไม้
ค่ะ
ลายแตกของหินลวดลายของหินลวดลายของดินแตกลวดลายของพื้นทะเล
อืม
พื้นทรายค่ะพื้นนาหาด
ค่ะ
ค่ะ
ทราย หรือบรรยากาศของท้องฟ้าการที่มองลอดขึ้นไปบนท้องฟ้าโดยผ่านใบไม้
นี่ ลองแรกขนาดแค่นี้คือต้องเป็นคนแบบมีศิลปะในหัวใจจริง
ค่ะ
มีจินตนาการสูง
ๆเออ
อีกอย่างที่ไม่อยากจะขายพูดจริงๆนะครับทางออนไลน์นี่เพราะว่า
มาก
บางที่มันจะเพี้ยนเหมือนกับภาพ
สี
อ๋อเวลาเรา
ครับ
อ๋อเวลา
ถ่ายรูป
สีใช่ครับสี
ถ่ายรูปไป อาจจะไม่ตรงปก
ใช่เนื้อผ้าคืออยากจะให้เห็นเองและการจับต้องเองได้อะ
ค่ะ
อ
ครับ
ค่ะ
อ่า
ืมนี่อยากจะให้พี่จันก็ได้ได้อธิบายในส่วนนี้เป็นชุด
โอ้นี่เป็นชุดนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นชุดพันผือคะ
ตัวนี้จะเป็นชุดเดรสแขนยาว
อ
ชุดเดรสแขน
ค่ะ
ื
ยาว
ใส่เป็นงานพิธีการใส่แบบไปทำงานชุดสุภาพสักนิด
ม
อื
นึงแต่ถ้าเราจะมาใส่แบบเขาเรียกว่า
ม
ดีไซน์การแต่งกายของตัวเองก็มาใส่เป็น
ค่ะ
กางเกงขายาวเสริมแล้วก็เป็นเสื้อคลุมได้ลักษณะการแต่งกายของชุดเดรสเนี่ยนะคะเราสามารถดีไซน์ได้หลากหลายรูปแบบอยู่ที่เราอ่ะจะมองตัวเองว่าเราเป็นคนสไตล์ไหน
ค่ะ
อืมบางคนอาจจะใส่เป็น
สวยหวานเปรี้ยวเฉียวเท่
เสื้อคลุมก็ได้นะถ้าแรงถึงแล้วก็ใส่กางเกงยีนอันนี้คือถือว่า
ใช่ค่ะ
แบบเป็นแนวเก๋ๆ
เก๋ๆไปอีกแบบนะคะ
ใช
ใส่ผ้าไทยไฮส่นุกนี่เป็นลายอะไรคะ
อันนี้
ใช่
ในนี้ถ้าจะเรียก
เป็นลายคิดค่ะอันนี้จะเป็นลายคิดนารีรัตน์เป็นหนึ่งในลายพระราชทานเป็นลายที่3
ลายคิด อ๋อ ลายที่สามเมื่อกี้
ค่ะ
กระเทิบ
เรารู้มาแล้วว่ามีลายคอ
ขอ
สองลายอะไรคะ
ลายป่าแดนใต้ที่เป็นลายบาติกด้าน
อ๋อลาย
นี่
หน้านะคะ
ปลาแดนใต้ด้านล่างนะคะ
ป่าแดนใต้ท้องทะเลไทยแล้วก็เทิดไทยเจ้าฟ้าหญิงนะคะเป็นลายที่2เสร็จ
อา อ๋อ ค่ะ
ส่วนอันนี้ยังมีเลย
แล้วลายคิดเนี่ย นี่ก็เป็นอัตลักษณ์ใส่ไป่ไหนเขาก็รู้ค่ะวันนี้มาจาก
ใช
songkhla แน่นอน
เพราะว่ามีนางเงือกเงือกทองของเรานะ
เงือก
เออรอนางเงือกเลยอะ
บ่งบอกความเป็น songkhla ของดีที่น่าทับก็คืออยู่ที่จังหวัด
ครับ
songkhla
ใช่ค่ะ
ชุดนี้ค่ะเห็นในคอมเมนต์ราคาเท่าไหร่คะ
<laughs> ขออนุญาตดูป้าย
ใช่ เออขออนุญาตเลย
อ๋อมีป้
เพราะจะจำ
ไปก่อน
าย
ได้ไม่หมดค่ะ 2,699 บาทค่ะ
นี่
อัดกาวเรียบร้อยนะคะ
2,699 บาท
อัดเกาเรียบร้อยไม่แพงนะคะ
งานป้ายนะคะคุณลูกค้ามีงานป้ายค่ะ
<laughs> ส่อมขายไว้ก่อนเลยสดขายนะ
อ๋อซ้อมไปก่อน คือหลายคนจะบอกว่ามีเป็นงานป้ายไหมใช่ค่ะเป็นงานป้ายมีป้ายนะคะมีดีหน้าทับ
อืม ค่ะ อืม
ถ้าพูดถึงอ่ะคุณค่าทางจิตใจกับมูลค่าที่เกิดขึ้นใน2,000 บาทนี้มันเทียบไม่ได้นะโอวา
ใช่
คือไซส์แล้วมันมีความภาคภูมิใจในความเป็น songkhla ที่สำคัญเป็นลายเพ้นท์ที่มาจากฝีมือของเราอ่ะ
บ่งบอก ใช่แล้วก็บ่งบอกอัตลักษณ์ของ songkhla ด้วยนะคะก็คือมีเงือกทองเนี่ยตั้งอยู่เลยนะอยู่ตรงนี้นะคะได้เห็นเลยใครใส่ปุ๊บก็คืออ๋อมาจาก
อืม
songkhla อย่างแน่นอนเลยนะคะ
เดี๋ยวแอบถามไปถึงลายผ้ายอดนิยมของมีดีนาทับถ้าพูดถึงมีดีนาทับคนจะนึกถึงลายอะไรเป็นหลักคะ
สีที่น้องใส่เลยลายแครกเทียนสีแดง
นี่ค่ะ
แครกเทียนสีแดง
แครกเทียนนี่เหรอคะแบบนี้เหรอคะ
ค่ะแครกเทียนที่จะมีลักษณะของการแตกคือได้
จะเป็นเส้นๆนะครับ
เป็นเส้นๆนะคะ
อ๋อนี่เหรอคะสีแดงดำๆนี่
เนี่ย
ดำๆ
ใช่ไหมคะ
ดำๆเนี่ยค่ะใช่
นี่หรอ
อันนี้คือเป็นเทียนเหรอคะหรือแครก
ค่ะ ค่ะเป็นเทียน
นั่นคือ
เทียน
แครกเทียน
ครับ
เราทาเทียนทั้งพื้นแล้วก็มาทำให้มันเกิดการแตกแล้วก็สีก็จะซึมไปในส่วนที่เป็น
รอยเทียน
อ๋อ
รอยแตกของเทียน ซึ่งทางพื้นเนี่ยถ้าซองล้าก็จะถ่ายเทียนอยู่ที่ประมาณ3โลซึ่งกลุ่มทั่วไปจะไม่ค่อยทำกันเพราะว่าต้นทุนการผลิตมันจะสูง
ค่ะ
ค่ะ
อื
ถึงเหมือนเสื้อสองตัวเนี่ยแบบเหมือนกัน
ม
ค่ะ
รูปแบบเสื้อเหมือนกันสไตล์เดียวกันแต่ลักษณะการทำคน
ค่ะ คนละแบบกัน
ละแบบกัน
ครับ
ของน้องสาวหนุ่ยนี่เป็นแบบไหนอะคะคุณจัน
อันนี้จะเป็นพิมพ์เทียนบล็อกไม้ชั้นเดียว
อ๋
ค่ะ
ก็ราคาก็แตกต่างกัน
อ
ราคาก็แตกต่าง
ครับ
ราคาก็แตกต่างอันนี้แพงว่าคะ
กันนะ
<laughs> คือแน่นอนแค่เครียดต้องแฝงไว้อยู่แล้วครับ
<laughs> อ๋อเราเคล็ด
ค่ะ
แครกเทียดแพงว่ะ
เทียน
ครับ
อ่ะถามเลยค่ะตัวนี้เท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้อยู่ที่เกือบ 2,000 ค่ะ
เกือบสอง
โอ้เมื่อกี้รู้สึกว่าตอนน้องสาวหนุ่ยทำก่อนเข้ารายการ
ใบพันใบเดียว
เออใบพันใบเดียวเลยนะคะอันนี้
ยังมีท่อนด้วยนะคะ
ยังมีทอนด้วยใบพันใบเดียวมีใบทอน
ใช่ มีค่ะ น้องสาวหนุ่ยก็เลยบอกว่าน้องสาวหนุ่ยเอาไงตอนแรกแต่ถ้าหากว่าช่องพันอันนี้นี่พี่ส้มโอเจอน้องสาวหนุ่ยก็ได้ <laughs>
เออ อ่ะรับค้อน <laughs> แต่คืออย่างหน่อยคือมันก็จะเป็นเอกลักษณ์ไงคือแน่นอนว่าไส้แล้วไม่มีใครไส้ซ้ำ
ครับ ใช่
ใช
แน่ด้วยการออกแบบด้วยเอกลักษณ์ที่มันแตก
่ อืม
และ
ต่าง
ด้วยทุกชิ้นของมีดีนะครับไม่ซ้ำกันเลย
อื
นี
ม่แต่ว่ายังไม่หมดยังมีลายที่ซี
ยังมีลายจีซี
ลายที่ซีนี่คือลายอะไรคะ
ลายที่น้องกับผีใส่อยู่
อ๋อนี่คือลายนี้เลยอืม
ค่ะลายดอกรักราชกัญญา
ลายดอกรักราชกัญญา
เป็นลายพระราชทาน
ใช่
พื้นสีเขียวด้านหน้าค่ะ
คือทั้งหมดทั้งเพจตอนนี้มีเซลายที่ได้รับพระราชทาน
พื้นสีเขียวอ่อนด้านหน้าเลยค่ะ
อืมแล้วตอนที่เราเข้าเฝ้าองค์หญิงเนี่ยค่ะองค์หญิงมีการตรัสไหมคะว่าควรที่ว่าจะแก้ไขหรือว่าปรับปรุงในเรื่องไหนเลยมั้ง
เอาความรู้สึกก่อนพอรู้ว่าต้องเข้าเฝ้าตอนนั้นรู้สึกพันผือบาง
เออนี่น้องเศร้าหนูคนลุกแทนเลย
ปีที่แล้วนี่5 ครั้ง
โอ
ค่ะ
้
ห้าครั้งเลยที่เข้าเฝ้า
ค่ะจนมีความรู้สึกว่า ทุกครั้งที่เข้าเฝ้าเราก็ยังไม่เคยที่จะทำใจได้ ตื่นเต้นทุกครั้งค่ะประมาทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์นี้ มันเป็นความรู้สึกที่บรรยายออกมาได้ยากแต่คือบอกได้คำเดียวว่าอึ้ง ฉันพูดอะไรไป
ค่ะ
อืม
ขออนุญาตทบทวนสิ่งที่ได้รับก่อนนะอย่าเพิ่งถามตอนนี้ขอเราไปนอนสักเตือนก่อน
อืม <chuckles>
เพื่อที่จะได้ทบทวนว่าพระองค์ทรงตรัสอะไรบ้าง
อืม
ครั้งหลังสุดเมื่อวันที่3 กุมภาพันธ์ 3 หรือ 4 กุมภาพันธ์
ค่ะ
4 กุมภาพันธ์ที่จังหวัดตรังค่ะ ขออนุญาตพูดผิดค่ะที่จังหวัดพัทลุงค่ะ
ค่ะ
ตามกิจกรรม ข้าวฟ้าวแค่คนเดียว
อืม
ค่ะ
ผลปรากฏว่าพ่อไปถึงในงานของวันที่3พระสหายของเจ้าฝ่ายหญิงทรงบอกว่า มีดีพาเด็กมาไหม ค่ะไม่ได้พามาเอาเด็กตามมาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ UN อยากเจอองค์หญิงอยากเจอ
อืม
พ่อเวลาตอนที่องค์หญิงเจอเด็กๆทั้งหมด จำได้ขึ้นใจเลยว่าให้เด็กๆไปเตะบอลกันบ้างนะ
กลัวชายน้องทำงานอย่างเดียวเหรอ
อืม ทันเซล
เด็กๆนั่งเรียบร้อยค่ะ
อ๋อตื่นเต้นนะ
เด็กๆนั่งเรียบร้อยใช่ค่ะเด็กๆก็เกร็งมัด
ค่ะ
จนกระทั่งองค์หญิงว่าคุณแม่ต้องทำนะต้องทำบ้าง พยายามบอกสื่อให้ท่านทราบว่า ผลงานทุกชิ้นเนี่ยไม่ใช่เป็นฝีมือคุณแม่กับคุณพ่อแล้วนะแต่เป็นฝีมือของเด็กๆ
อืม
เด็ก
เหล่านี้ของลูกๆเหล่านี้
อืม
อายุต่ำสุดก็คือ15ปี
15 ปีในการวัดไล่ไง
โอ
ค่ะ
โอ้
นอกเหนือจากท่านตรัสว่าให้น้องๆไปเตะบอลบ้างนะมีคำแนะนำเรื่องของการออกแบบหรือว่าเรื่องของการทำลายบ้างไหมคะ
ดีแล้วให้ทำต่อไปให้ทำไปเยอะๆเลยให้คิดเยอะๆทำเยอะๆเลย
รู้สึกเป็นผือบ้างคะ
ปลื้มสมองก็เลยไม่หยุดที่จะคิดว่าเราจะต้องพัฒนาเรื่องอะไรบ้าง
อืมบังดนเข้าด้วยไหมคะวันนั้น
อืม
ไม่ได้ข้าวกับว่างั้นแต่ก็คือได้ไปส่งเด็กๆแต่ได้เข้าเฝ้าสอง
ค่ะ
ครั้งแรก
ครั้ง
ครั้งแรก
สองครั้งที่นาราแล้วก็
ใช่นราธิวาส
อืม
รู้สึกเป็นผือมังอะ
หลังจากได้ข่าวฟาวอะค่ะ
ได้ฟังก้องครูจันแล้วฟังก้องบังดนบังในฐานะผู้ริเริ่มเลย
ใช
ครับ
่
ก็ ดีใจปลาบปลื้มมากครับคือทุกครั้งที่ว่า ข้าวนี่คือจะ ได้ถวายผ้าที่ว่าทำ ของกลุ่มมีดีนาทับเนี่ยทุกครั้งครับทุกครั้งเลยก็ได้เข้าเฝ้า
ค่ะ
ประทีปด้วยได้ถวายให้ประทีปด้วยนะครับ
อืมอืม
ของกลุ่มครับแล้วก็ได้ถวายให้ ราชินีองค์ปัจจุบันด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะโอ้เป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มหันไปแล้วเวลาแต่ว่าใจหายอย่างแรกเลยค่ะครูจัน
เข้าเฝ้า
ใช่
ค่ะได้ตอนนี้มีแนวทางในการที่จะพัฒนาต่อยอดหรือว่าช่องทางตลาดในปัจจุบันหรือว่าอนาคตเป็นเพื่อบางสั้นๆสัก1 นาทีค่ะ
เรื่องของการพัฒนาธุรกิจก็เราไม่ต้องการยอดขายเยอะ แต่เราต้องการงานที่มีคุณภาพที่สำคัญก็คือ อยากให้เด็กๆมีงานทำตลอด
อืม
การพัฒนารูปแบบของผลิตภัณฑ์ก็คือ อยากให้ถูกใจ กลุ่มลูกค้าทุกกลุ่มมากที่สุดเลยพอเราจะต้องอยู่กับเขาให้ได้เราจะต้องเอางานตัวนี้ไปเลี้ยงเด็กให้ได้ค่ะ
อืมนี่
นะเพราะฉะนั้นนะคะช่องทางค่ะในการที่จะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเราขึ้นให้บนหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกลุ่มมีดีนาทับในการที่จะสร้างมูลค่าผ้ามัดย้อมผ้าบาติกแล้วก็การเพ้นผ้าของแดนใต้นั่นเองเพื่อที่หลายคนอาจจะอยากจะสร้างสื่ออยากจะสอบถามหรืออยากจะเรียนรู้ก็สามารถติดต่อสอบถามกันไปได้วันนี้ขอบพระคุณบังดุลแล้วก็พี่จันมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ได้บอกถึงความภาคภูมิใจของการทำผ้าในพื้นที่เนี่ยให้มีมูลค่าสร้างรายได้กับคนในพื้นที่ด้วยขอบพระคุณค่
ใช่ค่ะ มันค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ครับครับ
ขอบพระคุณค่
ะ
ครับครับ
ะ
และนี่ก็คือทางวัดของพี่ราบขาบค้าในวันนี้ค่ะอย่าลืมนะคะใครที่สนใจผ้าพื้นที่แล้วก็อยากจะมีชิ้นเดียวในโลกมีดีนาทับติดต่อไปได้เลยค่ะและนี่ก็คือทางวัดของพี่ราบขาบค้าในวันนี้นะคะส้มโอน้องซ่าหน่อยพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการแล้วก็ทีมงานต้องลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่แล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ